อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้มกาแฟไว้เหรอ อุ้ยออกหมดแล้วนี่ละปิดไฟให้ละเด้อ อุ้ยร้อนหอมมากเลยค่ะทุกคน นั่นโดนไฟไปต้องระวังนิดนึง ปิดไฟแล้วเขาก็ยังร้อนมากอยู่นี่ควันออกโอ้เดือดเดือด หอมมาก นี่ปิดไฟกาแฟแล้วอุ้ยหอมเลย ก็มานั่งเล่นกับเด็กก่อนเนาะสวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ พี่กาแฟร้อนแล้วค่ะช่วงนี้ นะ มาช่วยคุณแม่ค่ะมาช่วยกวนค่ะ ใช่ใช่หางเล็ก เดี๋ยวแม่จะทำกาแฟค่ะ นะเห็นไหมมาก็ทำตุ๊กตา จะได้ไปทำกาแฟไม่มัวแต่เล่นกับเด็กเนี่ย อามัวแต่เล่นกับเด็กเนี่ย ดูค่ะ ค่ะ เนี่ยกันสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ เจอเด็กนานเลยวันนี้ วันนี้จะทำเมนูเย็นเราให้กาแฟเย็นกันเนาะเล่นกับพี่กาแฟก่อนพอวันนี้นี่จะทำเป็นแตงโมปั่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ทำเป็นกาแฟแตงโมปั่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตกันค่ะทุกคน พี่กาแฟจะขอไปเล่นแล้วค่ะทุกคนจะขอไปปีนต้นไม้แม่ก็อ่ะแยกย้ายไปทำกาแฟเอาไม่ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวเด็กไปเก็บก่อนนะคะแยกย้ายกับเด็กละ อันนี้ยังเย็นไม่พอ ใส่ตรงนี้ ประมาณ1ช็อต ใส่น้ำเข้าไปเป็น อเมริกาโน่แล้วเดี๋ยว ไปแช่เย็นไว้ก่อน แช่ฟรีซเลยทุกคน แช่ฟรีซเลยจ้า ระหว่างนี้ แตงโมก็มาจ้า นิด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ เอาแช่ฟรีซไว้ สักพักหนึ่งละ เอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็โยเกิร์ตสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตใส่ลงไปค่ะทุกคนทำไมหน้ามืดเนี่ย ใส่ให้หมดแต่เป็นถ้วยเล็กนะถ้วยเล็กนิดเดียวสตรอเบอรี่ ปั่นโอ้ยแป๊บเดียวเองแดงเลยค่ะทุกคน เทลงไปอุ้ยสีชมพูละมุนเพราะว่าแตงโมมาเจอกับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเนาะ ขอ แอบชิมกันใส่กาแฟนิดนึงหอมแตงโมกับโยเกิร์ตเพราะว่าใส่แค่2อย่างไม่มีส่วนผสมอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวใส่กาแฟน่าอร่อย มากาแฟเย็นๆ อเมริกาโน่เย็นๆใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นกาแฟแตงโมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นไม่เต็มแก้วดีค่ะทุกคนไม่เป็นไร อุ้ยสีสวยงามอยู่นะแต่ไม่แยกชั้นแต่ว่ามีแบบ โรยๆข้างบนนี่ สีกาแฟ เปรอะๆข้างบน เขาเลอะมาข้างๆแก้วเงี้ยแต่ในกล้องมันเห็นไม่ชัดเนาะแดงกับน้ำตาลอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณอยากแต่งแก้วอีก <laughs> เอาดอกออกวางไว้ก่อน แล้วก็ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน เพลินเลย หอมกาแฟ แล้วก็หอมโยเกิร์ตก่อน ขนาดแตงโมใส่เยอะกว่า กลิ่นแตงโมตามมาทีหลังแต่ว่ารสชาติออกอยู่นะ หวานธรรมชาติ เฮ้ยมันสดชื่นอ่ะมันเย็นสดชื่นมากๆเลย สดชื่นกลมกล่อมแล้วก็หวานธรรมชาติ จากแตงโมแต่ได้ความหวานเพิ่มจากโยเกิร์ตสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนิดนึง แต่ก็ไม่หวานมาก เพราะว่าใส่แตงโมไป2ส่วนกว่ากับ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตถ้วยเดียวถ้วยเล็ก1ส่วน ละมุน ปั่นจนเนียนกิ๊บเลยแล้วกาแฟเราก็เนียนไง สดชื่น หอมกาแฟสุดๆอ่ะ แล้วหอมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแล้วก็ แตงโมกลิ่นเขาอ่อนๆอยู่แล้วเนาะ เย็นสดชื่นละมุน เนียน ไม่หวานมาก อร่อยสุดๆไปเลยค่ะทุกคน